สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งถึงหกทับห้านะคะ รายวิชานี้คือรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน รหัสวิชาออ่างสามสามหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะอ่ะวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานเนี่ยก็คือวิชาหลักเนาะวิชาหลักของม หก นั่นเองนะคะมาทีนี้เรามาดูกันว่าวันนี้บทเรียนที่ครูจะมานำมาสอนนักเรียนเนี่ยคือเรื่องอะไรนะคะไม่ซีอาเป็นง่ายๆนะคะ เป็นคำศัพท์ง่ายๆไม่ยากนะ มาดูกันค่ะ นี่บทเรียนที่นักเรียนเห็นนะคะ ก็จะเกี่ยวกับ ที วี โปรแกรม ที วี โปรแกรมนะคะ จากรูปภาพนักเรียนเดาได้ไหมคะว่า เอ๊ะ ทำไมครูถึงเอารูปภาพนี้มา ทำไมครูถึงเอารูปภาพนี้มา เนาะ ทีวีโปรแกรมก็คือรายการทีวีนั่นเองนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าในทีวีเนี่ยจะมีหลากหลายรายการให้เราเลือกชมใช่ไหมคะ นักเรียนบางคนก็ชอบดูการ์ตูน บางคนชอบดูข่าว บางคนชอบดูสารคดี บางคนชอบดูกีฬาก็แตกต่างกันไปนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารายการทีวีเนี่ยมีอะไรบ้าง มีกี่ชนิดนะคะ มาแล้วมาดูซิว่าภาษาอังกฤษจะเรียกว่าอะไรนะคะ รายการแบบนี้ชนิดนี้มันคือรายการแบบไหนนั่นเองนะคะ The first one รูปภาพแรกนะคะก็คือ chat show chat show chat show ก็คือรายการคุยนะคะ รายการคุยหรือรายเรียกอีกอย่างนึงว่า talk show นะคะ รายการถามคำถามแล้วก็พูดคุยกันนะคะ ถ้าอย่างประเทศไทยก็เหมือนรายการอตอนนี้รายการ Woody Show อะค่ะ ที่ Woody เป็นพิธีกรอยู่นะคะ หรือรายการตีสิบตีสิบนะคะ ซึ่งตอนนี้ทำในตอนกลางวันนะคะ ที่คุณวิทยวัฒน์เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะของช่องสามนะคะ ก็จะเป็นรายการนั่งคุยแบบชิลๆนะคะ ถัดถัดมา นี่นักเรียนเดาออกไหมคะว่าคือรายการประเภทไหน Wildlife Program Wildlife Program นั่นเองนะคะ ก็คือรายการเกี่ยวกับสัตว์โลกใช่ไหมคะ สัตว์โลกชีวิตในป่าอะไรอย่างเงี้ยของสัตว์นะคะ รายการเกี่ยวกับสัตว์นั่นเองนะคะ ทีนี้มาทวนอีกครั้งนะคะ Chat Show Wildlife Program นะคะ ถัดไป next the third รายการนี้คืออะไรคะนักเรียน Game Show หรือ Quiz Show Game Show Quiz Show นะคะ รายการแบบนี้ก็คือรายการเขาเรียกว่าไงอ่ะ การแข่งขันนั่นเองนะคะ เป็นเกมโชว์ เป็นการตอบคำถามในลักษณะของการแข่งขันเพื่อความบันเทิงนะคะ อย่างเช่นประเทศไทยก็รายการ Still Standing Still Standing นั่นเองนะคะ ถ้าใครเคยดูเนาะหรือ สี่ต่อสี่ Family Game อ่า นักเรียนเคยดูไหมคะ สี่ต่อสี่ Family Game ก็จัดอยู่ในรายการเกมโชว์นั่นเองนะคะ หรือรู้ไหมใครโสดอ่าแบบเนี้ยก็เป็นเกมโชว์เหมือนกันนะคะ ถัดมาค่ะนักเรียน News and Weather News and Weather ก็คือรายการข่าวนะคะ แล้วก็การพยากรณ์สภาพภูมิอากาศนั่นเองนะคะ อันนี้ อันนี้ไม่เข้าใจยากเนาะ ชัดชัดเจนเลยนะคะ And next นักเรียนคิดว่าจากรูปภาพเนี้ยคำศัพท์จะคืออะไรเป็นรายการชนิดไหนคะนักเรียน จะเป็นรายการชนิด sitcom sitcom ตรงตัวเลยนะคะ เดี๋ยวนี้นักเรียนก็จะเรียกตรงตัวเลยว่า sitcom ก็คือเขาเรียกว่าเป็นละครตลกที่ทำไมคะ จะเล่นต่อเนื่องอะค่ะ เป็นละครเล่นต่อเนื่องนะคะ อย่างเรื่องเป็นต่อแบบนี้นะคะมีสมัยครูนะก็จะมีเฮงเฮงเฮงแบบเนี้ยนะ แล้วก็ตอนเนี้ยก็จะมีสุภาพบุรุษ อะไรอะสุภาพบุรุษ เอ้ยไม่ใช่สิเรียนบางรักซอยเก้าใช่ไหมแล้วก็มีเรื่องอะไรอะที่มีน้อง น้องอะไรน่ารักน่ารักอะเออเป็นอ่าน้องอินเตอร์คุณนึกออกแล้วน้องอินเตอร์อะไรเรื่องนั้นน่ะนะก็จะเป็นละครแนวเนี้ยค่ะ ละครแบบยาวๆนะคะ หรือว่าแบบเสือชะนีเก้งนะคะ เราก็จะเรียกว่าละครซิทคอมนั่นเองนะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะอ่ะถัดมา soap opera soap opera ก็คือละครเวทีนั่นเอง ถ้าพูดถึงละครเวทีแล้ว นักเรียนก็คงเข้าใจเนาะมันก็คือจะแสดงอยู่ในเวทีใหญ่ๆ ใช่ไหมคะ จะมีการขับร้องเพลงในระหว่างที่แสดงด้วยใช่ไหมคะ ขับร้องเพลงในระหว่างที่แสดงด้วยนั่นเอง ก็เลยเรียกว่า soap opera นะคะ and next อันนี้คือ sport นะคะ sport นะคะ sport ก็คือกีฬานั่นเองนะคะแค่นี้ and next อันนี้ง่ายมากๆเลยคือ cartoon cartoon นะคะ ชัดเจนเนาะจากรูปภาพนะคะ แล้วก็คำศัพท์นะคะ ทั้งสองคำนะคะ ถัดมา and next documentary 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 ก็คือสารคดีนั่นเองค่ะนักเรียน หนังแนวสารคดีแค่นั้นเอง ยากนะคะ and police drama police drama นะคะคำนี้ออกเสียงว่า p p ไม่ใช่โพนะ p police drama นะคะ ก็คือภาพยนตร์หรือละครอ่ะไม่ใช่ภาพยนตร์เนาะ drama ละคร ละครเกี่ยวกับตำรวจเป็นหนังแนวตำรวจแนวสืบสวนนะคะ เราก็จะเรียกว่า police drama ถัดมา นี่อันนี้นักเรียนเดาได้ไหมว่าเกี่ยวกับภาพยนตร์แบบไหน comedy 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 ก็คือแปลว่าละครแนว ตลกแบบเรื่องมิสเตอร์บีนนะคะ เป็นภาพยนตร์ไม่ใช่ละครนะคะ ภาพยนตร์แนว comedy เป็นตลกแนวแบบตลกโปกฮาแบบนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องมิสเตอร์บีนนั่นเองเนาะ หรือว่าถ้าเป็นหนังไทยก็จะมีแบบไหนอะที่ตลกเขาชอบทำกันนะโกยเถอะโยมนะคะอ่าเรื่องอะไรอีกคะ ของไทยอ่ะอ่าที่มันเป็นอะไรอะตุ๊ดอะภาพยนตร์แนวตุ๊ดหรือว่าอาแสบสนิทศิษย์ใส่หน้าที่นาคอมแสดงเนาะก็จะเป็นนั่นแหละเราเรียกว่าเออ comedy นะคะ ถัดมาค่ะและสุดท้าย and the last เรื่องนี้ครูชอบมาก film นะคะ film นะคะก็คือภาพยนตร์ปกตินั่นเองนะคะภาพยนตร์ทั่วไป film แปลว่าภาพยนตร์นะคะเรื่องนี้คือเรื่อง Twilight Twilight ภาพยนตร์เรื่องนี้นะ เป็นแนวโรแมนติก เป็นแนวโรแมนติกนะคะครูชอบมากเป็นเรื่องโปรดเลยนะคะ romantic film นะคะก็จบแล้วนะคะสำหรับคำศัพท์ทั้งหมด สิบสอง คำนะคะที่ครูนำมาสอนนักเรียนนะคะก็จะมีง่ายบ้างยากบ้างปนกันไปนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะคะว่าเราอ่าเดี๋ยวนักเรียนมามาทบทวนกันนะคะว่าคำศัพท์แต่ละคำอ่านว่าอะไรบ้างนะคะ Chat show Wildlife program Game show Quiz show News and weather News and weather Sitcom sitcom. Soap opera soap opera. Sport sport. Cartoon cartoon. Documentary documentary. Police drama police drama. Comedy comedy. Film film. อ่ะ นักเรียนมาดูสไลด์ถัดมานะคะ สไลด์นี้เกี่ยวกับ conversation นะคะ This is the conversation about Molly and John นะคะ เป็นบทสนทนานะคะ การพูดของเกี่ยวกับ Molly และก็ John นะคะ ทีนี้อันดับแรกให้นักเรียนมาฟังก่อนนะคะว่าเขาเนี่ยพูดว่าอะไรนะคะ
Exercise two A, page ten.
Hey John, what's on T V?
It's a documentary about ships at war. It's very interesting.
Sounds boring to me. Is there anything better to watch?
Pass the T V guide and I'll check. Okay, this finishes in ten minutes and then there's a game show on.
Oh, I like watching game shows.
Well, you can watch it without me. I hate them.
So what else is there?
The police drama Criminal Minds is on Channel three.
I love that show. Can we watch that?
It started twenty minutes ago. You won't know what's going on.
I'd rather watch that than what you're watching now.
Okay, but I'm definitely watching Twilight after the news at nine o'clock.
Great, I'd like to see that too.
Well, I'll be right back.
Where are you going?
I'm going to get some popcorn for the film.
อ่ะ โอเค นักเรียนสำหรับบทสนทนานี้นะคะ เดี๋ยวครูจะแปลให้ฟังว่ามอลลี่กับจอห์นเนี่ยเขาพูดอะไรกันบ้างนะคะอ่ะมอลลี่นะคะบอกว่า Hey John what's on T V Hey John มีอะไรดูบ้างอะจอห์นก็เลยบอกว่าอ่าเนี่ยมีสารคดีเกี่ยวกับ Ship at War เรือในสงครามนะคะ It's very interesting มันน่าสนใจมาก มอลลี่ก็เลยบอกว่า Sounds boring to me. Is there anything better to watch? โอ้ยฟังดูน่าเบื่อจังเลย มีอะไรที่มันน่าดูกว่านี้ไหม จอห์นก็เลยบอกว่า Pass the T V guide and I will check. อ่าเดี๋ยวไปเช็คให้นะ โอเค This finish in ten minutes and then there's game show on. อ่าเดี๋ยวรายการเนี้ยจะจบภายใน สิบ นาทีนี้แล้ว เดี๋ยวจะมีเกมโชว์นะ มีรายการเกมโชว์มา มอลลี่ก็เลยบอกว่า Oh I love watching game show โอ้ยฉันชอบดูเกมโชว์จังเลย จอห์นก็เลยบอกว่า Well, you can't watch it without me. I hate them. เออ คุณดูไปเลยนะ ฉันยังไม่ชอบเลยเกมโชว์เนี่ย มอลลี่ก็เลยบอกว่า So what else is there? อ้าวแล้วมีอะไรให้ดูอีกไหมอ่ะ จอห์นก็เลยบอกว่า The Police drama Criminal Minds is on Channel three. อ่ามีรายการอ่ามีละครเกี่ยวกับแนวสืบสวน เรื่อง Criminal Minds ช่อง สาม นะคะ มอนนี่ก็เลยบอกว่า I love that show. Can we watch that? โอ้ยฉันอยากดูรายการนั้นน่ะ เราดูด้วยกันไหม เราสามารถดูด้วยกันได้ไหมอ่ะ จอห์นก็เลยบอกว่า It started twenty minutes ago. You won't know what's going on. มันเริ่มไปตั้ง ยี่สิบ นาทีแล้ว คุณไม่รู้เหรอ อย่างนี้นะคะ มอนลี่ก็เลยบอกว่า I rather watch that than what what you watching now. ฉันอยากดูรายการนั้นมากกว่ารายการที่คุณดูอยู่ตอนนี้จอห์นก็เลยบอกว่า โอเค I'm definitely watching Twilight after the news at nine o'clock. งั้นเรามาดูเรื่อง Twilight กันเถอะหลัง อ่า มันจะเล่นหลังข่าว เก้าโมงเนี้ย บอนนี่ก็เลยบอกว่า Great, I like to see that too. โอ้ยฉันชอบเรื่องนี้มากเลย จอห์นก็เลยบอกว่า Well, I'll be right back. โอเค เดี๋ยวฉันกลับมา มอลลี่ก็เลยถามว่า Where are you going? คุณจะไปไหนอะ I'm going to get some popcorn for the film. เดี๋ยวฉันไปซื้อป๊อปคอร์นมาดูหนังก่อน อ่า ก็จะแปลประมาณนี้นะคะ น้ำเสียงครูก็อาจจะแบบดู <laughs> ตลกตลกนิดนึงเนาะ อ่ะ อันนี้ก็คือความหมายของบทสนทนานี้นะคะ ของ conversation นี้นะคะ สรุปแล้วนักเรียนรู้ไหมว่า what are Molly and John deciding to do? สรุปแล้ว จอห์นและมอลลี่เนี่ย จะดูอะไรกันนะคะ เนาะก็ไปคิดลองไปคิดดูเนาะว่าเขาจะดูอะไรกันนะคะ อ่ะ ถัดมาค่ะนักเรียนก็จะเป็นแบบฝึกหัด
Exercise two A, page ten.
จะเป็นแบบฝึกหัดจากในเรื่องนี้นะคะ มีแค่ หก ข้อนะคะ หก ข้อนะคะ นี่เฉลยมาให้เลย หนึ่ง ข้อนะคะ Read the dialogue again and complete the sentences นะคะ ให้นักเรียนอ่าน dialogue เมื่อสักครู่นี้ แล้วก็ให้นักเรียนเติมประโยคลงไปให้ถูกต้องนะคะ ข้อหนึ่ง Joe is watching Joe เนี่ยดูอะไรอยู่คะนักเรียน คำตอบก็คือ documentary about ship นะคะ โจเนี่ยกำลังดูบทกำลังกำลังดูสารคดีเกี่ยวกับสงครามเรืออยู่นะคะ แค่นี้เองนักเรียน ส่วนข้อ สอง ถึงข้อ หก นักเรียนลองไปแปลดูเนาะ John hates watching จอห์นเนี่ยไม่ชอบดูอะไร ข้อ สาม Molly likes the number four. They agree to watch the film stars และ John is leaving too. อ่ะนักเรียนลองไปแปลดูนะคะว่าแปลว่าอะไร และนักเรียนจะเติมคำตอบจากบทสนทนาเนี่ย นักเรียนจะเติมอะไรไป อ่า นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบคลิปวิดีโอการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ